อ่ะสวัสดีครับมิตรรักแฟนเกม Infestation ครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Extreme Tip ครับ วันนี้ผมได้แมงสาบปะปะร้อยคนเดิมครับผม จะมาแนะนำทริปนะครับรวมถึงโปรโมชั่นครับ สุดเจ๋งนะครับ ที่หลายๆท่านนี่ ยังงงอยู่ว่าเติมยังไงทำยังไง อย่างผมเองที่ผมเพิ่งรู้ วันนี้ถึงเพิ่งถึงบางอ้อวันนี้เลยครับสำหรับโปรโมชั่นสุดคุ้มจาก AirPay ครับ เติมยอดสะสม หนึ่งพัน บาทครับแลกโคตรเซตไอเทมฟรีๆนะครับแหมวันนี้เป็นทางด้าน วี เอส เอส นะครับ สุดเฉดใหม่สุด โอ้โห ต้องบอกว่ามันสุดยังไง มันสุดสวยจริงๆครับ มีความพิเศษต่างจาก วี เอส เอส ครับ Vintorez ตัวเก่านะครับ ก็คือตัวนี้เรืองแสงได้นะครับ คือเปิดแล้วแบบ โอ้โห สวยงามมากในยามค่ำคืนนะครับ อย่างกับสปอตไลท์เลย เดี๋ยวมันจะเติมยังไง แล้วทำยังไงถึงจะได้ปืนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างสำหรับ AirPay นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันแบบชัดๆ เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ ไล่กันแบบ step แบบ step how to กันเลยครับผมไปตามมาชมพร้อมกันเลยครับ วิธีการเติมโปรโมชั่น AirPay ตัวนี้ครับผม ไป อ่ะก็มาถึงขั้นตอนสุดสำคัญแล้วนะครับสำหรับการเติมโปรโมชั่นสุดเทพนะครับจาก AirPay นะครับ partner ของ Game Infestation เรา เพื่อที่เราจะเอามาซึ่งปืน วี เอส เอส Vintorez นะครับ สุดยอดปืนสุดสวยหรู ดูดีมีสง่าราศีกระบอกนี้ครับทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นครับเราต้องมีสมาร์ทโฟนครับ ไม่ว่าจะเป็นของทางด้าน iPhone นะครับ หรือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนอย่างซีรีส์ Android เองก็ตามนะครับ เข้าไปที่แอป iPhone ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ส่วนของทางด้าน Android ก็ไปที่ Google Play นะครับ โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า AirPay เข้ามาก่อนเลยครับ อันนี้ผมไม่ทำภาพให้ดูนะครับ น่าจะคุ้นหน้าค่าตาการใช้งานอันนี้เป็นอย่างดีแล้ว หลังจากที่เราโหลดมาแล้วครับ ก็ตามมาตามผมเลยครับจะจะจะเลยครับแอปพลิเคชัน AirPay Counter นะครับเนี่ยอ๋อผมลืมต้องขออภัย การเติมผ่าน AirPay Application และ AirPay Counter ไม่ร่วมรายการโปรโมชั่นนี้นะครับ ขอบอกก่อนนะครับ ไม่มันคือคนละตัวกันนะครับ คนละตัวกันนะครับ สามถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ หลักการโปรโมชั่นของเรา นี่ครับ Limited Edition นะครับแหมขอย้ำกันอีกทีนะครับ สิ่งที่เราจะได้เซตไปด้วยนะครับ พ่วงร่วมไปด้วยก็มี Boost อี เอ็กซ์ พี นะครับ กดปุ๊บเด้งเลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ไม่ต้องไปนั่งตี พี ให้มันเมื่อยตุ้มเสียเวลานะครับ Red Dragon Cracker นะครับ หนึ่งร้อย อันเลยนะครับ แล้วก็โล่สุดเฟี้ยวฟ้าวนะครับ Ultra Shield นะครับ อีก หนึ่งร้อย อันเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญครับเป้ของเราครับ วี เอส Vintorez ครับ AirPay Series นะครับ เป็นซีรีส์สองนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนตัวนี้คือตัวที่มีแสงสีมีแสงครับ ไม่มีเสียงขออภัย แสงสวยมากๆครับ ยามค่ำคืน เดี๋ยวเราจะไปพรีวิวให้ดูด้วยนะครับ ว่ากระบอกนี้ทำยังไง มาวิธีการขั้นแรกเลยครับ ไปที่ Refill Center ครับ คลิก Top Up นะครับ แล้วก็ exe dot n dot th นะครับ นี่ครับ เราทำตามกันเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวจะงง คลิกไปที่ infestation นะครับ เป๊ะนะครับ ทำไปไหนต่อ True Money ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ Cash ไม่ใช่ Rapid Pay Line Pay ไม่ใช่ อันนี้ครับ คลิกเบาๆนะครับ คลิกเบาๆพอปั๊บ เข้ามา โปรโมชั่นของเราคือ บัตร หนึ่งพัน บาทครับ กดเข้าไป AirPay หนึ่งพัน บาทครับ แป๊ะ ขั้นตอนสำคัญครับ จะเข้าสู่หน้าสแกนเนอร์ครับ ใช่ไหมครับ ให้หยิบสมาร์ทโฟนของเราเข้ามานะครับ คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ จะมีหัวข้อสแกนอยู่ทางด้านซ้ายมือบนนะครับ กดทัชไปที่สแกนเบาๆครับผมจะได้หน้าสแกนโผล่เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ใช่ไหมครับ เราก็จะมาเห็น คิว อาร์ code เราเอาโทรศัพท์ของเราอะแนบ คิว อาร์ code เลยครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า อี เอ็กซ์ Cash นะครับ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ เสร็จกดทัชไปที่เพิ่มธนาคารครับ อ่า เพิ่มธนาคารครับ แล้วก็กดเพิ่มได้เลยครับ บัญชีธนาคารหรือว่าบัญชีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ ของท่านเองนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่ให้ดูนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาดูนะครับ ถึงหลังจากที่เราเติมบัตรนะครับ AirPay เสร็จแล้วนะครับ เราก็เราก็จะได้ปืนนะครับ ไอเทม Limited Edition อันนี้มาครับ มีเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย กระบอกในเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง เท่ขนาดไหน โดนใจไว้จ้าขนาดไหน ชมนะครับ นี่นะครับ จะมีแสงนะครับเป็นสะท้อนครับเห็นและกลางคืนเด่นเป็นสง่ามาก กลางวันอาจจะไม่เฟี้ยวเท่าไหร่แต่กลางคืนนี่ เขาบอกว่าโดนใจไว้โจแน่นอนนะครับนี่มีแสง สะท้อนสวยงามนะครับ ส่วนเรื่อง stat ปืนก็เป็น stat ของทางด้าน วี เอส เอส นะครับ ปกติทั่วไปแต่เรื่องความสวยงามนี่ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ นี่ครับและปืนตัวนี้ต่างจาก วี เอส เอส นะครับต้องบอกว่าเป็นซีรีส์สองนะครับถ้าเทียบรุ่นกันเป็นซีรีส์สองซีรีส์แรกเนี่ย จะไม่มี สีซ้อนแสงนะครับอย่างนี้ ซีรีส์สองของเราที่เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนธันวาคมนี้ก็จะมีเนี่ยครับสะท้อนแสงสีขาวแบบนวลๆนะครับเนี่ยยามพระจันทร์นวลผ่อง ฉันเดินมองคิดถึงแต่เธอ โอ้โหปืนมันสวยจริงๆนะครับเป็นไงเนี่ยเทียบให้ดูกับแสงจันทร์เลย โอ้โหแล้ววิวเข้าด้วย นะครับ อ่ะใครอยากได้ก็ จัดกันไปเลยครับสำหรับทางด้านโปรโมชั่นทางด้าน AirPay นะครับ หนึ่งพัน บาทกับที่เป็น partner ร่วมมือกับทางด้าน Infestation ของเรานะครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ How to นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าแหมเรา วันนี้เราทำให้ดูกันแบบ step by step กันเลยครับคงจะไม่งงไม่งงงวยครับว่า AirPay คืออะไรเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ยังไงกับสมาร์ทโฟน นะครับ วันนี้น่าจะถึงบางอ้อกันหมดทุกคนแล้วนะครับสำหรับ มิตรรักแฟนเกม Infestation นะครับที่เล่นเกม Infestation ทั่วประเทศเลยนะครับ นั่นแหละครับวันนี้ก็ คงจะสำหรับรายการ Extreme Tip ก็คงจะ จบไปในเพียงเท่านี้นะครับหมดเวลาหมดหมดเวลาครับวันนี้ผมได้แมงสาบปะปะก็คงจะลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันในเทปหน้าต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามชมกันกันครับสวัสดีครับผม